สาธุขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมธารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชรีกรณิโยนุตตรังปุญญเขตังโรกัสสาติสาธุบารมีของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมาปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญการค้าการเงินเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุและสำเร็จสำเร็จสำเร็จ